สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวน้ำแรงน้ำกันครับมื้อนี้สูตรเด็ด เพียงใด บูดวะ
<laughs> บูด
ออมครับพี่น้อง
น้องออฟเจอคำบูด นี่นี่
สูตรกันท้องให้เจ้า
แสบนัว
นี่ลาบพี่น้อง ผมอำล้ำพอดีเลยสูตรเด็ด ว่าจะเปิดร้านลาบอยู่พี่น้อง คักขนาดเลย มามาเลยครับกินน้ำกัน สุดยอดเลย
แซ่บอีหลี
นี่สูตรเด็ด สูตรว่าตายโตนะ
ใส่มือเลยละ
ผมช่วยพี่น้องนี่เพียงหน่อย
อืม
สุดยอดปะ
แซ่บคนหนึ่งที่กับข้าวแซ่บค่ะ
อืม
ปกติ
พี่แมนก็แล้วเหรอครับ บ่แซ่บก็บ่ได้เด้ต้องแซ่บเด้พี่น้อง
อืม ล้างอ่ะ เออเออเออหูจุ่มหูจุ่ม อืม บ่แซ่บก็บ่ได้บัดติว่าก็จังบังคับบัดติ
อนุญาตใส่มือพี่น้อง กินยำได้แซ่บยำนั่น สุดยอดแล้ว
อันนี้เป็น ผักชีลาวไอ้ชงครับ
อืม
อย่าสดกำไยนะหนูเฮ็ดเป็นออเด้อ คือหมกเสือน่ะ มันนัว
อืมเป็นดัง
ผิดทาง
กินช่วยพี่น้องเนี่ย
อืม เพิ่นเล่นกล้องผิดทาง กำลังสิกินว่าซ้ำ ย้ายกล้องนี้ มึงหน้าน้องอับดู มึงข้าวเจ้า มามาข้าวเหนียว
แล้วกินข้าวเหนียวค่อยเป็นครับ
<laughs> ลูกยังก็ว่าคนสารคามพ่อสารคามกินกับเหนียวบ่อยู่ดอง
มาได้พี่น้องกินน้ำกันสุดยอดแล้ว
อันนี้สุกจ้ะ อืม
มาม เป็นไงสุดยอดนะ
ถูกใจเจ้าของครับ
เนาะ
อืม
มาได้พี่น้องสุดยอดเลยเด้อเนี่ย นี่นี่นี่ ทักแล้ว โอ้ยสอดมานี่แล้ว มาเป็นไง สุดยอดนะใส่หัวงอกๆแซ่บคือเก่าซั่นวะ
เฮ็ดกับข้าวแบบฟ้าวๆอีกแล้ว
อืม
มื้อใดก็ฟ้าวมื้อใดก็ฟ้าว อืม
สูตรเด็ดนี่นะพี่น้องเนาะกินยำใดแซ่บยำนั้นเว้ยเงิดหลาย
อืม ไม่ได้ นี่ เนื้อนี่มันเป็นเนื้อติดมันเด้อจ้ะบ่เหนียว หมุนหมุนผิดทางอีกแล้ว บ่เหนียว นุ่มพร้อมเนื้อมัน อืมแซ่บ มันเนื้อกับมันหมูมันต่างกันอีหลี
อันนี้พี่น้อง อันนี้ขวดสุก มาสั่นว่า เจ๊งไหน
แซ่บจ้ะ
แถวคือเก่า
แซ่บคือเก่า
เบายิงคิวห่างเดียวกันเลย เจ๊งแต่ว่า
อืมสองข้างคือเก่าพี่น้องบ่เห็นข้างหนึ่ง
ของผมกันนี่แล้วครับ
อืมวางช้อนใส่กลางเลยจ้ะ
ตำถั่วยังดีผักแล้ว วิธีการกินถั่วนะครับ มา สุดยอดแล้ว แซ่บคือเก่าครับ
หึต้นใหม่มันเจ้าเดี๋ยว
หมดแล้ว
เหมือนเหมือน
วะ
อืม จะได้
เวลาเบิ่งตอนนี้มาเลยครับ มันสุดยอดแล้ว ดูโดดพี่น้อง น้องมันด้วยนะ พอมีห่อนๆเลยพี่น้องนะ ว่ามันดีขนาดนี้ครับ
อันนี้มีหวานด้วย
จิ้มจิ้ม
แต่เขาจะให้เบิ่ง
อืม
ไปท้ายบางแรงนี่จะมาสวย
ใช่ไหน
ตอนแรก
อืม
อืม มึงแต่งตัวไปถ่ายรูปโอ้ย มาสะอ่อนกันเนาะ อืม
ไอ้ส้ม
โอ้สวยเลยวะ สุดยอดเลย แมนอยู่วะ
มันแม่นมึงบดเลย
ยังไงน้องคิด คักแกะแซ่บคือเก่า
กินเอากินเอาบ่ปากเลยหรอก
หวานนะพี่น้องเนาะ ฝากไว้แน่ว่าจะกินมาทันหมูเลยนะ ฝากพี่น้องเลยนะ ทำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ มากินน้ำกันเด้อ <laughs> อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ด้วยเด้อ ดูก่อนเด้อค่ะ ค่อยกด subscribe
คลิปนี้ไปทำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ไปทำนี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ